ล้ำหน้าโชว์
เปิดตัวแล้ว OnePlus รุ่นใหม่ล่าสุดนี่คือ OnePlus 8 และ OnePlus 8 Pro ไปดูรายละเอียดกันครับ OnePlus ครับเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงประจำปี 2020 นะครับ นี่คือ OnePlus 8 Pro และ OnePlus 8 นะครับ หน้าตาจะเหมือนกันกับภาพหลุดออกมานะครับ คือฝาหลังเนี่ยดีไซน์ใกล้เคียงกับ OnePlus 7 มากๆ แนวกล้องยังเป็นตรงกลางอยู่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนกล้องหน้าจาก Pop Up เป็นกล้องหน้าแบบเจาะรู Punch Hole แทน ทั้งคู่ใช้ Snapdragon 865 เพราะฉะนั้นรองรับ 5G แน่นอนนะครับ ชิปโมเด็ม Qualcomm X55 รองรับ Wi-Fi 6 มาแน่ๆ OnePlus 8 Pro มี 3 สีให้เลือกนะครับ มีสีดำ สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี้ออกอมม่วงๆนิดนึง สวยดีทีเดียว สีเขียวก็เขียวโทนอ่อนๆ <laughs> คล้ายๆกับญาติผู้พี่ของเขานะครับ เป็นสีเขียว Oppo นั่นเองนะครับ ดูดีมากเลย สวยงาม หน้าจอ 6.78 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED แบบ Quad HD นะครับ 2K อัตรา refresh 120 Hz ครับ แล้วก็ความสว่าง 1,300 nit แรม DDR5 มี8 กิกกับ 12 กิกนะครับ Storage มี 128 256 ลำโพงคู่กันน้ำ IP68 แบต 4,510 มิลลิแอมแล้วก็มี Warp Charge 30 วัตต์นี่ ซึ่งชาร์จได้ทั้งแบบไร้สายและมีสายเลยนะครับ ส่วนตัวกล้องครับ เด่นมากกล้องหลัง 4 ตัวใช้เซ็นเซอร์หลักนะครับ เป็น Sony IMX 689 ตัวนี้อยู่ตัวเดียวกันกับ Find X2 Pro เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปประมวลผลกล้องรุ่นสั่งทำพิเศษนะครับ ความละเอียด 48 ล้านนะฮะ แต่ว่ามันเป็น 48 ล้านที่โฟกัสได้ไวมากๆ สุดยอดมากนะฮะ เท่าที่ลองใน Find X2 Pro เนี่ย โอ้โห โฟกัสจี๊ดเลย กล้องเลนส์วายก็เป็น IMX 586 48 ล้านเหมือนกัน เจ๋งมาก แล้วก็เลนส์ซูม 3 เท่านะครับ เป็น periscope หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะฮะ ดูแล้วเป็นกลมๆ ไม่เหมือน มีตัว Color Filter นะครับที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้ภาพสีสันสดใสนะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่ ราคาเปิดมาที่เมืองนอกนะครับ OnePlus 8 Pro RAM 8 กิก ROM 128 เปิดมา 899 ดอลลาร์ประมาณ 30,000 บาท แล้วก็รุ่น 12 กิก 256 ROM 999 ดอลลาร์ 32,600 บาท ราคาสูงเหมือนกัน สาธุขอให้มาเมืองไทยแล้วก็ราคาย่อมเยาลงหน่อยนะครับ จะได้ซื้อกันได้ แล้วก็มี OnePlus 8 รุ่นธรรมดานะครับ ไม่ Pro อุ้ยตัวนี้แปลกใจมาก ทำไม OnePlus 8 ไม่ Pro แบตก็ยังเยอะอยู่นะ 4,300 แต่ตัวนั้น 4,500 จอเล็กลงนิดนึงครับ 6.55 ไม่ 120 เฮิร์ตซ์ครับ เป็น 90 เฮิร์ตซ์แทน แล้วก็ความละเอียด Full HD Plus ใส่ CPU Snapdragon 865 เหมือนกันนะครับ กล้องหลังลดเหลือ 3 ตัว เป็น Sony IMX 586 48 ล้าน แล้วก็เลนส์มุมกว้าง 16 ล้าน แล้วก็มาโคร 2 ล้านนะครับ มีสีให้เลือกเพิ่มอีกสีหนึ่งคือ Interstellar Glow โอ้โห มันเป็นสีโครเมียมครับ แล้วก็มีเงาสะท้อนอยู่ข้างในเป็นสีส้มๆ โอโรสโอโรสโอ้โห อันนี้สวยบาดใจ บาดใจข้ายิ่งนัก แม่นางเอ๋ย สุดยอดจริงๆ เราดูครับว่าเดี๋ยวมาเมืองไทยสักประมาณเดือนหน้า เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ
ล้ำหน้าโ
สนับสนุนโดย AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake